เชื่อมขาบังโคลนให้ลูกพี่นะครับ ยึดชั่วคราวไปก่อนเนาะ ก็สวัสดีครับจากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ มาเปลี่ยนตัวเต้า หมอนรองแหนบนะครับ เป็นตัวหูลูกหมาก ตัวนี้เป็นตัววางแหนบนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นเต้าวาง ลูกหมากนะครับผมนี่ ห้อยอยู่อย่างนี้นะ ตอนนี้ก็ เชื่อม กำลังเชื่อมอยู่นะครับ ใกล้เสร็จแล้วล่ะ เหลือเก็บงานนิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเต้าตัวนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ ฝั่งนู้นก็ล้าวครับ ฝั่งนู้นก็ล้าวเนี่ยเก็บงานไปแล้ว ช่วยเชื่อมไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องตั้งเปลี่ยนตัวนี้ทุกครั้งนะครับ ก็ต้องต้องตั้งหางตั้งศูนย์นะครับผม ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันก็ ถ้า ไม่สะดวกตั้งก็ พอได้อยู่ แต่ว่าไม่ดีครับ เพราะว่ายังไงมันมันคลาดเคลื่อน สามสี่ มิลเนี่ย มันยังไงมันก็ทำให้รถเป๋อยู่ละ นะครับ ถ้าของเดิมมันเป๋อยู่ หรือว่าไม่เป๋อาจจะ ของเดิมอาจจะเอี้ยวมาด้านหลัง เราใส่เอี้ยวไปข้างหน้าก็เกินครึ่งเซนแล้วเนาะประมาณ นะครับผม อาจจะไม่ถึงอาจจะดีอาจจะไม่ดีต้องช่างทำทุกครั้งเปลี่ยนตัวนี้ต้องตั้งศูนย์ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกัน พอดีลูกพี่บอกว่าหางมันเอียงเอียงขวานิดนึงนะไอเอียงซ้ายนิดนึงนะครับ ก็เลยให้ช่าง ตั้งหางให้โอ้แน่นมากเลย กว่าจะขยับได้เนาะพวกนี้ไม่ได้ขยับกันง่ายๆนะครับ เห็นบอกเกลียวสวยๆนี่ไม่ไม่ได้หมูเนาะพวกนี้เวลาคือมันจับจับอยู่เนี่ย มันจับนานหลายปีนะครับ การที่เราคลายแล้วจะบอกว่ามันจะขยับไม่ขยับไม่ง่าย ไม่หมูขนาดนั้น บางคันถ้าหลวม กระชากกระชากมันหลุดได้ แต่ถ้ามันแน่นแล้วโอกาสหลุด โอกาสหลวมยากมากนะครับ เหมือนกันหมดเลย แน่นแน่น ใช้เวลาพอสมควรครับ กว่าจะขยับตัวนี้ได้ ก็เดี๋ยว ยกแหนบ สักครู่หนึ่งหลังจากเชื่อมนะครับ ยกแหนบใส่ แล้วก็ใส่ลูกหมากตั้งตั้งศูนย์นะครับผม ศูนย์หางเราก็ ศูนย์หางนะครับ เราก็มีวิธีตั้งแบบบ้านๆนะครับ ก็ใช้ตลับเมตร นะครับ ดึงมาจากตัวคิงพินเลยนะครับ เข้ามาที่ เสื้อเพลานะครับ เข้ามาที่เสื้อเพลาแต่ละเส้น ไม่ใช่วัดเส้นเดียวแล้ว ดึงหน้าไปหลังไม่ใช่นะครับ ดึงจากคิงพินของช่างใช้วิธีนี้เนาะดึงจากคิงพินมาที่ล้อหน้า วัดซ้ายวัดขวา เท่ากัน แตกต่างกันไม่เกินหนึ่งมิล ครับแล้วดึงจากคิงพินต่อมาที่เพลาเส้นที่สอง นะครับ ซ้ายขวา เท่ากันไม่เกินหนึ่งมิล แล้วก็ดึงต่อมา ไม่ใช่ว่า ตั้งหน้าจบแล้วเอาข้างหน้า วัดตลับเมตรจากหน้ามาเส้นที่สอง ซ้ายขวาแล้วมาจากเส้นสองมาวัดมาเส้นสามซ้ายขวาไม่ใช่นะครับช่างไม่ได้ทำอย่างนั้น อันนั้นมันก็มัน เหมือนกับความคาดเคลื่อนมันจะบวกสองบวกสามไปเรื่อย นะครับเพราะว่าเสื้อเพลาแต่ละหน้าเนี่ย มันเท่ามันเท่ากันก็จริงแต่มันใกล้เคียงมันไม่ใช่เท่ากันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะบางทีมันอาจจะหนาบางกว่ากันในจุดที่เราวัดเนี่ย มันก็หายไปแล้วสองสองมิลสามมิล ก็เอาง่ายเอาแบบชัวร์ๆเพราะว่าเราตั้งแบบบ้านๆเราไม่ได้ใช้แบบว่าใช้เครื่องมีอย่างเลเซอร์เลเซอร์อย่างตาม ตามศูนย์นะครับ บางที่เขาก็จับตรงนู้นมาปุ๊บมาเกาะที่ล้อของเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับเราไม่มีเครื่องมือทันสมัยขนาดนั้น ก็ใช้แบบบ้านๆเรานี่ครับง่ายๆดึงมาเลยจาก kingpin เลยครับ เพื่อนๆทำมาเองได้ครับ ใน YouTube มีหลายหลายคนทำครับคล้ายๆกันใกล้เคียงก็คือดึงจาก kingpin เนาะ ทางรุ่น kingpin เห็นสายโยงโยงเนาะ อ่าก็โยงแล้วก็วิ่งมา ซ้ายกับขวาอย่าให้มีอะไรมาบัง ให้มันดึง เท่ากัน นะครับวัดไปซ้ายขวา นะครับผม ก็คันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ตอนนี้บ่ายสามนะครับ มาถึงมาตั้งแต่ มาถึงราวๆเที่ยงครึ่งกว่าๆเกือบบ่ายโมงนะครับเที่ยงเที่ยงสี่สิบ ก็เริ่มงานกันก็เกือบบ่ายนี่บ่ายสามแล้วก็สองชั่วโมงผ่านไปนะครับ อีกสักครู่ นะครับเชื่อมเสร็จก็ ยกแหนบขึ้นนะครับแล้วรอให้มันเย็นนิดนึงแล้วเราก็ค่อยใส่แขนลูกหมาก ต้องรอให้มันเย็นนิดนึงนะครับเพราะยางโดนความร้อนมากๆมันไม่ดีนะครับจะทำให้มันเกิดอ่าเหมือนกับว่า ยางเสื่อมไวนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมหางนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับหางอ่าสามมิตรก็จะเป็นหางที่เขาเรียกว่า เป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองก็คือ มันจะข้างในเนี่ยมันจะเป็นบูททองเหลืองมันอาจจะระบีบ่อยๆตรงนี้อยู่ได้ยาวพอสมควร แต่ว่าถ้าอยู่ที่อายุการใช้งานด้วยครับมันก็สึกได้เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้บูทมันหมดเนี่ยเหล็กมันขึ้นไปกัด พอกัดนานๆก็มากระแทกกระแทกตัวบ่าตัวนี้ก็เสีย บ่าตัวนี้มันมันเป็นเหล็กนะมันกัดกระแทกกันขึ้น ครับมันจะกัด อาจจะระบีอย่างเดียวครับบ่อยๆนะครับไม่มีอะไรมาก ลูกหมากคันนี้ก็หลวมเยอะนะครับ แต่ว่าลูกพี่ให้ตั้งศูนย์ให้นะครับ ก็ เรียกว่าเบื้องต้นไป นะครับผม เพราะว่าไม่ได้ทำกันบ่อยๆครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ มีปัญหาก็โทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับอ๋อลูกพี่บอกว่า มันเอียงซ้ายเยอะพอสมควร แล้วมาตั้งหลัง ตั้งเส้นหลังเส้นเดียวก่อนอยู่พักหนึ่งนะครับ ดึงกลับไปทางนู้นได้หน่อยหนึ่งแต่ก็กินยาง ตรงนี้ต้องตั้งตั้งทีเดียวครับ ทุกเส้น ตั้งเส้นใดเส้นหนึ่งเพื่อดึงรถกลับมาทั้งคันมันกินน่าดู ครับผมสวัสดีครับ